ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา และกวิน เรียกได้ว่าสำหรับครอบครัวของกวินดูวันและปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ที่ตอนนี้ทั้งคู่ก็แต่งงานและมีผู้สืบสกุลด้วยกันหนึ่งคน ตั้งชื่อว่าน้องไซอันบลูสกายดูวัน โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง และก่อนหน้านี้ก็พากันไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันที่กระบี่ ปุ้มปุ้ยได้เผยภาพในเฟซบุ๊ก เป็นภาพสามคนพ่อแม่ลูกไปลอยกระทงกันครั้งแรก โดยที่ในภาพก็ยังไม่เห็นหน้าของน้องไซอันบลู ซึ่งงานนี้ทุกคนดูจะแฮปปี้ น้องก็นั่งอธิษฐาน คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยจับมือน้องให้ลอยกระทง ซึ่งกลับมีคนไม่พอใจเข้ามาคอมเมนต์ว่าไปดูลูกน้องแฝดของแม่ออย พ่อบีมดีกว่า ถึงขั้นที่ปุ้มปุ้ยตอบกลับว่าเด็กทุกคนมีความน่ารัก แต่ผู้ใหญ่ที่เอาเด็กมาเป็นเครื่องมือแซะชาวบ้าน อันเนี้ยน่าเกลียด ปรับปรุงด้วยนะ ล่าสุดปุ้มปุ้ยได้มีการอัปเดตภาพครอบครัวริมชายหาดทะเลด้วย มูดโทนสุดอบอุ่น ถึงแม้จะถ่ายให้เห็นทางด้านหน้าของลูกชายน้องไซอันบลูสกายดูวัน แต่ก็ถือว่ายังไม่ได้เปิดเผยใบหน้าลูกแบบชัดเจนนัก